โอเค
ไปไหนอะลูก รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้หวัดตัวใหม่มาอีกแล้ว หวัดตัวใหม่หรือว่าเป็นโรคจากอินเดียที่แบบตอนนี้ทุกคนพูดกันเขาชื่อโรคอะไรนะ อะไรมันเป็นไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มาจากอินเดีย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับค้างคาวอีกแล้วค้างคาวกับหมู ไข้สมองอักเสบหรืออะไรสักอย่าง
หรอ แต่ไข้สมองอักเสบทุกคนฉีดยานะเด็กประเทศไทย
แต่อันนี้น่าจะเป็นเชื้อใหม่ ก็ระวังไว้แล้วกันทุกคน เนาะ ส่วน คน มีเรื่องอะไรอีกวันนี้ พวกเกี่ยวกับไอ เกี่ยวกับแบบแพร่ทางอากาศอะไรเงี้ยมันจะติดกันง่ายแต่อันนี้ไม่รู้ติดกันทางไหนถ้าเบื่อติดทางน้ำลายอะไรเงี้ยมันก็ สารคัดหลั่งมันก็ ถ้าเบื่อมันไม่แพร่ทางอากาศมันก็ยากอยู่นะ คุณ SA มาริสาส่งดาวให้อัญญาค่ะอัญญาบอกว่าขอบคุณนะคะ อุ้ยอัญญา หนูไปเหยียบสายเนี่ยสายหลุดออกมาเลย ทำได้ไหมพี่วา
ทำไมได้
ทำไม่ได้ อัญญาไปห้อยนุ่นปะ ไหนไปห้อยให้พ่อดูหน่อยปะ
พ่ออยู่นี่กับที่บ้านค่ะ
ใช่ให้ห้อยมังกี้บาร์ดีกว่า
ก็เปลี่ยนให้แล้ว
ไหนคะ
นี่ก็เปลี่ยนให้แล้ว
อัญญาเอามานี้
ก็ พ่อโอ้โหแบบนี้ นี่
ไหนคะ
อ่ะค่ะ มันสวยไหม
ไหนห้อยให้พ่อดูหน่อย
อยากดูลูก
คุณกอกล้วยส่งมา10ดวง
ว่าอะไรนี่อะไรพ่ออะไรอะไรอีกแล้ว
อัญญาลีนปล่อยเอาไปวางไว้ที่เดิม
นี่จะเข้าไปได้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่
วางไว้ตรงนั้นเหรอลูก โอเค โอ้ย เอาห้อย1 2 3ไป ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้โหแข็งแรง
ใจสาวทั้งเลย ใจสาว
เอาอะไรคะ
ใจสาวไหมคะ ที่ใจสาวที่ใจสาวที่อะไรใจสาวเอาไปสาวที่อะไรแล้วก็เอาไปสาว อะไรอะไรเอา
พ่อแถลงข่าวหน่อยค่ะอัญญาเป็นอะไรก็ซนไง
แล้วก็อันนี้ เอาพี่ว่าจะเอาพี่โบ
ติดตามสารคัดหลั่งอ่ะใช่ไหม
จะเอาอันนี้ใหญ่ๆใหญ่ๆนะ
ก็คือเป็นพวกแบบว่าน้ำลาย
โอ้โห
เป็นพวก
โอ้โห
สารน้ำมูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือจริงๆถ้าเผื่อเราล้างมือบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่น่ากลัวขนาดนั้น